สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้นะผมจะมารีวิวหนึ่งคันครับผมกับคันนี้นะฮะ เป็น Ranger นะครับผมเป็นตัว wildtrak นะครับผม เป็น Ford wildtrak นะฮะสำหรับตัวนี้ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผมนี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าคันนี้นะครับผมแต่ง ไม่ได้แต่งสิ รถเดิมๆนะครับผมจากโรงงานเป็นยังไงบ้างนะครับผม ให้ดูก่อนว่าเดิมๆมาจากโรงงานเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวผมพาไปชมแล้วกันนะครับผมขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม Eddy นะครับ อยู่ที่หน้าโชว์รูมนะครับผมตอนนี้ผมจะมารีวิวคันนี้ครับผม กับ Ford Ranger ตัว wildtrak นะครับผมเป็นตัว wildtrak นะ ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นะครับผมกับสีขาวนะ ตัวนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเขาในส่วนของรถเดิมๆกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมก่อนที่จะ มีการตกแต่งเพิ่มเติมกันนะครับผมมาดูกันเบื้องต้นเลย สำหรับคันนี้นะครับนี่ฮะ ตัวนี้มีไฟโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีไฟ Daytime Running Light ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าของเขานะครับผม จะเป็นกระจังหน้า สีดำแบบนี้นะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำเนาะขลิบด้วยออกสีทองทองแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมนี่นะฮะ สำหรับตัวนี้สีขาวนะ นี่ดูแบบเต็มๆกันแบบนี้นะครับผม พร้อมด้วยไฟตัดหมอกด้านล่างมาแล้วนะครับนี่ฮะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ของเขานะครับผมเป็นเซ็นเซอร์ช่วยกะระยะด้านหน้านะครับทั้งหมด4จุดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผม ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานมานะครับผมเป็นตัว ลายนี้สีดำนะ265 60 R18 นะครับ เป็น Bridgestone นะครับผมตัวเดิมๆจากโรงงานนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเครื่อง 2,000 bi-turbo นะครับผม เครื่อง 2,000 bi-turbo นะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกระจก เป็นแบบสีดำเงานะครับ พร้อมตัดพร้อมด้วยกับไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาด้วยนะครับ ผมสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ที่หลังคาเนี่ยมีราวหลังคาให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ อันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราดูด้านข้างแบบเต็มๆนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ เราดูด้านข้างแบบเต็มๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะกับตัวนี้ เป็นตัว Wildtrak นะครับผมตัว Wildtrak นะเดิมๆจากโรงงานนะครับผม เรามาดูด้านนอกก่อนนะแล้วค่อยเข้าไปดูด้านในนะครับผม ตัวนี้เป็น roll bar แบบทรงสปอร์ตจากโรงงานมานะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็นี่ฮะ 4x4 นะครับผมตัวขับ4แน่นอน บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของเขาเลยสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ฮะเป็น Ranger Wildtrak นะครับสำหรับตัว สีขาวตัวนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็นี่ฮะดูสติกเกอร์ของเขา Wildtrak แบบนี้เลย นี่ฮะ ตัวนี้ของเขาเนี่ยจะมีในส่วนของตัวล็อกฝาท้ายด้วยนะ ก็คือสามารถล็อกฝาท้ายได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ นี่นะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ ผ่อนแรงด้วยนะนี่ฮะเป็นเหล็กผ่อนแรงครับผม เวลาเรา เปิดฝาท้ายเนาะเราก็สามารถเปิดได้ด้วยมือเดียวนะครับผมนี่ฮะง่ายดายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ เป็นตัวเหล็กผ่อนแรงนะนี่เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับผม นี่ฮะ ไม่ได้หนักมากครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ เป็น กระบะ liner แบบตัดขอบนะครับตัวนี้นะนี่ฮะแล้วตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Ranger เดิมๆครับผมตัว Ranger เดิมๆตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูมเนาะ เราก็มารีวิวรถให้ลูกค้าได้ชมกันสำหรับตัว Ranger เดิมๆ ก่อนที่ตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นใส่ล้อ หรือแต่งหน้าทาปากหรือใส่กันชนเหล็กอะไรต่างๆเนาะ เรามาดูเดิมๆก่อนว่าเป็นยังไงบ้างจากโรงงานนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในตัวนี้นะครับผม นี่ฮะภายในข้างบนจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับผม นี่นะข้างในข้างบนจะเป็นสีดำทั้งหมดอย่างนี้นะครับผม เพิ่มความดุดันนะครับแล้วก็นี่ฮะ เบาะ จะเป็น สีดำนะครับผมเดินด้ายส้มแบบนี้นะครับ อันนี้ฮะสีดำเดินด้ายส้มแบบนี้นะครับผม แล้วก็นี่ฮะดูจะมีคลิป ที่เบาะด้วยนะครับผมจะมีคลิปที่เบาะด้วยนะ นี่ฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะมีในส่วนของ ตัวปลั๊กไฟต่างๆเนาะนี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเสียบช่อง 12 โวลต์นะครับผมสำหรับ นี่ฮะ เวลาเดินทางก็สามารถเสียบคอมพิวเตอร์ได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้สามารถช่องต่อชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับผมอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวพาไปชมด้านหน้านะครับผม ตัวนี้นะครับผม เบาะไฟฟ้านะครับผมตัวหน้าฝั่งขวาแบบนี้นะนี่เลยครับผม แล้วก็นี่ฮะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะนี่ฮะแค่นิ้วเดียวก็สามารถควงได้นะครับผมเพราะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม นี่นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ จะควบคุมเกี่ยวกับพวกในระบบของ cruise control ต่างๆนะครับผมตัวนี้เป็นปุ่มปรับเมนูนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นปุ่มปรับเครื่องเสียงนะครับผมควบคุมระบบ infotainment ต่างๆนะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนนี้ฮะแล้วก็เบาะตัวนี้นะครับผมจะสกรีนคำว่า Wildtrak มาแล้วนะครับจากโรงงานนะฮะตัวนี้ นะครับ นี่นะแล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับผม ตัวนี้ จะเป็นในส่วนของปรับไฟได้นะฮะจะเป็นปรับไฟในส่วนของออโต้นะครับผมแล้วก็ปรับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้นะครับผมแบบนี้เนาะ นี่เลย ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวพับกระจกไฟฟ้านะครับผมพับกระจกไฟฟ้านะ นี่ผมพาไปชมด้านในนะครับ สำหรับ ตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้เป็นคำว่า Wildtrak สีส้มแบบนี้นะครับผม นี่ฮะงานของเขาจะออกสีเทาๆจะดำก็ไม่ดำนะครับผมออกสีเทาๆนะครับจะออกสีเทาๆนะ แล้วก็ หน้าจอของเขานะครับผมตัวนี้เป็น Sync 3นะครับผมเป็น Sync 3 8 นิ้วนะครับเป็น Sync 3 8 นิ้วนะครับผม หน้าจอตัวนี้นะครับ พร้อมกับต่อ Apple CarPlay ได้นะครับผมแล้วก็ Android Auto ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็สามารถดูไฟล์หนังได้นะแต่ว่าต้องจอดรถนะครับผมสามารถใส่USB ได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับส่วนหน้าจอต่างๆนี่ครับผมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่หน้าจอของตัวรถนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เป็น Push Start นะครับผมตัวนี้เป็น Push Start นะนี่ครับเป็น Push Start นะครับผม แล้วส่วนตัวนี้เป็นหน้าจอพวกระบบแอร์ต่างๆเนี่ยจะเป็นออโต้เกือบทั้งหมดนะครับผม นี่เลยแล้วก็ตัวนี้ นี่ครับ เป็นเกียร์ 4 wheel นะเดี๋ยวผมปรับกล้องนี้ดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวปุ่มบิด 4 wheel นะ 2 high 4 high แล้วก็ 4 low ตรงนี้ได้เลย นะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นกลัวการลื่นไถลนะครับผมแล้วในส่วนของตัวนี้เป็นตัว ลงทางลาดชันนะฮะ นี่ ฮะตัวเกียร์ต่างๆนะครับผมนี่ระบบ4มีให้ครบนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมสามารถ นี่ครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม ตำแหน่งเกียร์ P นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ดูนะฮะ อ๋อตัวนี้มันปิดเปิดประตูอยู่เดี๋ยวเราปิดประตูให้หน่อยครับ นี่ฮะพอปิดประตูนะครับผม นี่ฮะตัวนี้เราเข้าเกียร์ D ได้ นะครับผมแล้วก็เกียร์ slow ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ มีมาให้แบบนี้แล้วนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเล่นหัวเกียร์ได้เลยนะครับผมเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมกดตรงนี้นะ ตัวนี้มี10 speed นะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมลองดูนะ เห็นไหม10 9 8ตรงนี้แล้วดูที่ตรงนี้นะดูที่ตรงนี้นะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็น10 speed นะผมเป็น10 speed นะ สำหรับตัวนี้นะครับผมสามารถเล่นเกียร์ได้ถึง10 speed นะครับผม นี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับผมก็ตัว Wildtrak นะครับ นี่ตัวรถเดิมๆนะรถเดิมๆนะครับผมนี่ฮะ เราให้ดูถึงเดิมๆก่อนนะครับผม โอเคนะฮะ สำหรับ ลูกค้านะครับผม ที่สนใจก็สอบถามทักแชทผมมาได้เลยนะ ก็ยังไงแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม กับช่อง YouTube ก็เป็น EDDY NO.1 นะครับผม EDDY NO.1 นะครับผมเป็น EDDY NO.1 นะครับผมแล้วก็ ช่อง Facebook ก็เป็น EDDY NO.1 Ford นะครับผมโปรโมชั่นนะฮะเบอร์โทร 0993966351 นะครับผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผม ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกับรถเดิมๆก่อนนะวันนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมีรถแต่งมาลงนะครับผมว่าแต่งยังไงอะไรบ้างนะตัวนี้คือเดิมๆก่อนให้ดูว่าเอ้ยเดิมๆเป็นแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมรถแต่งกันว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับ